สวัสดีมีความสุขจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่นางหัวลี นางต้นเครื่องจากวังใน สิมาเฮ็ดไก่ทอดเทอริยากิให้กินจ้า ใส่สะโพกไก่เด้อจ้า เราเอามาหมักด้วยเกลือ พริกไทย รสดี ขยำขยำเสร็จแล้วก็เอิ้นแมวมากิน อ้าว แมวมันบ่กินไก่ดิบนี่เนาะ ลืม <laughs> ขยำขยำแล้วก็เอาไปพักไว้สัก 15 นาทีจ้ะพี่น้อง ซอสเทอริยากินี่ไปซื้อเอาอยู่เซนบุรีทุกสาขามีหมดเด้อจ้ะพี่น้อง ขวดละปอนด์กว่าหนึ่ง ขวดเล็กนะจ๊ะ รสชาตินี่โอเคเลยจ้ะ แซ่บ ถูกใจเด็กน้อยล่ะ เมนูนี้เหมาะกับสำหรับเด็กน้อยมากเลยพี่น้อง เด็กๆกินได้ ผู้ใหญ่ก็กินดีจ้ะ มารีวิวปานว่าได้ค่ารีวิวให้เขาเนาะ <laughs> บอกของดีเลยบอกต่อนะจ๊ะพี่น้อง ซอสเขาโอเคเลยล่ะ ไก่เหลืองก็ทอดให้มันเหลืองนะพี่น้อง ให้มันสุก เหลืองแล้วมั้ง ปิ้นได้แล้วมั้ง ปิ้นแม่หญิง ปิ้น ปิ้นสิ พลิก ปิ้น ปั๊บ เออ สันละบอกเจ้าของเองนี่แหละจ้ะพี่น้อง <laughs> โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนบ่มักทอดไก่แบบแหมๆพี่น้อง ให้มันแบบมีความนุ่มความชุ่มของไก่นำ เวลาราดซอสลงไปแล้วมันจะได้ดูดเอาน้ำซอสเฮาลงไปนำจ้า เอาเหลืองส่ำกันนี่ล่ะ ส่ำนี่ล่ะจ้า ได้แล้วนี่ จากนั้นเฮาก็เอามาพักไว้เลยจ้า เฮาก็จะมาอุ่นซอส ซอสเขาบ่ได้เติมหยังเด้อจ้า บ่ต้องเติมหยัง เพียงแต่ว่าจะเติมความเป็นอินเตอร์เนชั่นแนลลงไปด้วยการใส่งาขาว ให้มันออกเป็นเกาหลีหรือเจแปนนิดนึงจ้า ใส่ไปเลยค่ะซอส ข้อยสิใส่ 2 ขวดเด้อจ้า ปกติไก่สองชิ้นใส่ซอสขวดเดียวก็พอจ้า แต่ว่าส่วนตัวแล้วข้อยย้านข้อยบ่อิ่ม ข้อยเลยใส่ซอสหลายๆ อย่างน้อยไก่มันหมด มันยังเหลือซอสราดข้าวอยู่นะจ้า <laughs> เป็นตาขี้ถี่เนาะพี่น้อง <laughs> นั่นล่ะจ้า จากนั้นเราเอาไก่เราไปนอนดิ้นตายอยู่ในกระทะล่ะค่ะ มันดาดให้มันลงนรกทองแดงไปเลยก่อนเราเลยจ้า เป็นจั่งใด ฮ้อนบ่ ไก่มาสับเลยค่ะ โอ้ย มีดอิโต้ข้อยปาดหำพ่อตุ๊แก่ก็บ่เข้าพี่น้อง พุ้นน่ะ ตอนออกมาคืออัปลักษณ์คักแท้ มีดบ่คมจ้ะพี่น้อง <laughs> ราดด้วยซอสเทอริยากิอีกรอบหนึ่งจ้า ไปหาซื้อเอาได้เลยจ้า ซอสน่ะ เซนบุรีทุกสา